ผมต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นอย่างสูงนะครับที่ ท่าน ให้ความสำคัญกับ ลูกหลานครอบครัว พี่ๆน้องๆทหารที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ รับใช้ประเทศชาติในครั้งนี้ ที่ให้สิทธิ์ให้ทุนการศึกษาของลูกหลานเรานั้นได้มีโอกาสได้เรียนฟรี ทุกหลักสูตรทุกระดับของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ถือว่า ท่านได้ให้ความสำคัญแล้วก็กับ ผู้เสียสละให้กับประเทศชาติเป็นอย่างดี ผมในนามของ แม่ทัพภาคที่ 2พร้อมกับกำลังพลและครอบครัวของกองทัพที่ 2แล้วก็รวมถึงน้องๆทุกคนน้องๆพลทหารทุกคนในกองทัพ ต้องขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของมหาวิทยาลัยหนึ่งของประเทศไทยที่ ให้โอกาสแล้วก็ เพื่อส่งเสริมให้ กำลังพลที่มีความรักความเสียสละ ชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อประเทศชาติก็จะเป็นกำลังใจให้พวกเขาได้ปฏิบัติหน้าที่ เป็นกำลังใจ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ยืนยันนะเป็นอย่างดีที่สุดเพื่อประเทศชาติครับขอบคุณครับ